ความรู้สึก ประทับใจในหอวังนนท์ความรู้สึกอาลัยอาวรณ์คิดถึงเพื่อนชาวหอวังนนท์ของเรานะคะยังมีเปี่ยมล้นในหัวใจของ รำไพคนนี้ นะคะ ยังไงก็ คงจะแวะเวียนมาบ่อยๆก็ขอให้ต้อนรับขับสู้กันด้วยนะคะอย่าเพิ่งเกลียดชังกันอย่าเพิ่งดีใจที่ บุคคลผู้นี้เกษียณไปได้สักทีนะคะเพราะถึงยังไงรำไพก็ทำไปด้วยความรู้สึกรัก และอยากจะทำงานให้หอวังนนท์ของเรา เป็นที่หนึ่งของจังหวัดนนท์และเป็นที่ต้นๆของประเทศให้ได้จึงทำทุกอย่างค่ะถึงแม้จะได้รับความไม่พึงพอใจบ้างแต่ก็ยินดีที่จะทำนะคะทำแลกเป้าอะค่ะแลกความรู้สึกแลก สิ่งผลสัมฤทธิ์อันจะเกิดขึ้นในหอวังนนท์ของเรานะคะก็อย่าเกลียดชังกันเลยเจอกันที่ไหนก็ทักทายกันนะคะบ้านอยู่แค่3 4 5ผ่านมาผ่านไปก็แวะเวียนไปเยี่ยมกันได้นะคะค่ะรักทุกคนที่หอวังนนท์นะคะแล้วก็ฝากขอครูหอวังนนท์ว่ายังไงก็คิดถึงลำไพบ้างนะคะ
อาจารย์มีความรู้สึกอย่างไรครับ กับรุ่นน้องแล้วก็โรงเรียนนะครับ
ค่ะ 29 ปีในรั้วหอวังนนท์ค่อนข้างเร็วนะคะนับตั้งแต่วันแรกที่ เขียนย้ายมาโรงเรียนแห่งนี้ก็ไปดูสถานที่นะคะวนไปวนมาหลายรอบไม่เจอโรงเรียนนะคะเจอแต่เพียงหนองน้ำกับท้องฟ้านะคะแต่เผอิญสายตาเหลือบไปเห็นสถานที่ก่อสร้างโรงเรียนจะต้องย้อนถามตัวเองอะใช่เหรอโรงเรียนจะเปิดอีกเพียง 2 เดือนเท่านั้นเองแต่เหมือนเนรมิตเลยนะคะหอวังนนท์สามารถเปิดทันภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2535 ได้มีนักเรียนรุ่นแรกนะคะที่ทำให้มีการเรียนการสอนเกิดขึ้นเหนือสิ่งอื่นใดนะคะต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านขอบคุณเพื่อนๆครูทุกคน ทั้งเพื่อนครูที่เป็นในอดีตนะคะแล้วก็เพื่อนครูที่อยู่ในปัจจุบันที่ให้ความร่วมมือร่วมใจทำงานเพื่อพัฒนาหอวังนนท์ให้เจริญก้าวหน้าจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ คงต้องขอบคุณโรงเรียนหอวังนนทบุรีแห่งนี้ที่ให้ประสบการณ์ตรงกับตัวดิฉันเองขอบคุณเพื่อนครูนะคะแล้วก็ขอบคุณนักเรียน แล้วก็บุคลากรทุกคน หอวังนนทบุรีจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปไม่ได้นะคะถ้าขาดความร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันระหว่างพวกท่านทุกคนเพราะพวกท่านก็เป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่จะส่งผลให้หอวังนนทบุรีบ้านของเราแห่งนี้นะคะอยู่ในรั้วหอวังนนทบุรีนี้เจริญรุ่งเรืองและเป็นบ้านที่สง่างามนะคะท่านมีความสำคัญทุกคนขอให้ท่าน ร่วมมือร่วมใจร่วมแรงแล้วก็ทำงานด้วยความรัก เพื่อให้เป็นหัวใจดวงเดียวกันหัวใจที่อยู่ใต้ร่มราชพฤกษ์แห่งนี้ท้ายที่สุดนะคะขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยและพระศรีสรรเพชญสองสมเด็จนวมินทร์พระพุทธรูปประจำโรงเรียนขอให้ท่านทุกคนมีความเจริญก้าวหน้านะคะในหน้าที่การงานครอบครัวมีความสุขความเจริญแล้วก็ปลอดโรคแล้วก็ปลอดภัยทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ภูมิใจนะคะที่มีวันนี้แล้วก็สามารถที่จะครองตนครองคนครองงานมาจนถึงวันที่ เกษียณนะคะ ก็อยากจะฝากข้อคิดอะไรสำหรับคนที่น้องๆรุ่นใหม่นะคะที่ต้องเก่งแน่นอนเพราะว่าในยุคนี้ยุคดิจิทัลแล้วนะคะ แต่ยังไงยังไงคนเราก็ต้องมี สามารถอยู่มาได้เนี่ยก็ต้องมีอยู่ สามมีนะคะอย่างแรกก็คือมีภูมิค่ะ ภูมิเนี่ยก็คือมีภูมิรู้ รู้จริงรู้ลึกรู้กว้างนะคะ ประการที่สองก็คือมีภูมิธรรม มีความเมตตา มีพรหมวิหารสี่มีจริยธรรมอันดีงามนะคะ แล้วก็ภูมิฐานภูมิฐานนี้ก็มาจากฐานที่เป็นฐานความรู้ภูมิรู้ภูมิธรรมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเกิดความสง่างามเองนะคะ ประการที่สองก็คือมีกรรมดี กรรมดีก็คือ ทำถูกดี ถูกดีกับคนถูกดีกับสถานที่ ถูกดีกับทุกๆเรื่อง นะคะ ดีที่สองก็คือ ให้ถึงดีทำดีแล้วต้องดีและพัฒนาความดีของเราให้เสมอต้นเสมอปลายนะคะ ประการที่สามก็คือ ต้องพอดีค่ะอะไรที่มันมากไปน้อยไป ตามบัญญัติของพระพุทธเจ้าที่บอกว่าเราต้องเดินสายกลางเพราะฉะนั้นดีมากไปดีน้อยไปไม่พอดีก็จะทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ ประการที่สามมีจิตใจดี จิตใจดีก็ต้องประกอบไปด้วย มีจิตใจมีเมตตา จิตใจมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และที่สำคัญจิตใจเราต้องศรัทธาด้วยค่ะ ศรัทธาองค์กรศรัทธาเพื่อนร่วมงาน ศรัทธาทุกๆคนและอย่าลืมศรัทธาตัวเองนะคะ ค่ะ ฝากไว้เท่านี้เป็นข้อคิดนะคะสำหรับน้องๆที่กำลังจะเติบโตไปในวันข้างหน้าเพื่อการครองตนครองคนและครองงานค่ะขอบคุณค่ะ
ขอฝากน้องๆที่ มาใหม่ พวกพี่ก็เป็นคนรุ่นเก่าที่นี่นะคะ อยู่มานี่ก็ 20 กว่าปีก็มีความรักและความผูกพัน อยากเห็นแต่สิ่งที่ดีงาม ของโรงเรียน อยากเห็นแต่ ความเจริญก้าวหน้าของโรงเรียนเรา ลูกๆเราที่มีความ เก่งกล้า น้องๆที่มาใหม่ ก็มีศักยภาพทุกคนนะคะ เพียงแต่ว่า ความถนัดของแต่ละคนนั้น ไม่เท่ากัน แต่ก็อยากให้น้องนะคะได้ศึกษานะคะ งานจริงๆแล้ว มันไม่ได้ยากอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าใจเรารักหรือเปล่า ถ้าใจเรารัก มันก็ง่ายนะคะ อย่างที่อยู่มาก็ ตั้งแต่ปี 41 นะคะ 41 ก็มาถึงนี่ก็ 20 กว่าปี นะคะ ก็มีความรักความผูกพันมากแหละ ถ้ามีเวลาก็คงจะมานะคะ ช่วงนี้โควิด ก็ยัง ช่วยน้องๆได้อยู่ แต่ก็ มันก็มีขอบเขตที่พี่จะสามารถช่วยได้นะคะ ก็ขอฝากเลยว่าขอให้น้องๆ นะคะนำพาโรงเรียนเรา โรงเรียนเราไม่ได้ด้อยไปกว่าใครนะคะน้อง โรงเรียนเราไม่ได้ด้อยเลย เพียงแต่ว่า เราจะทำอย่างไรเพื่อให้ลูกๆของเรานั้น มีความรับผิดชอบ ต่อตนเองมากขึ้น แล้วก็ มีความรักในสถาบันเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ ถ้าสองอย่างนี้มาได้ ครูมณีก็เชื่อค่ะว่า เราไม่ด้อยไปกว่าใครเลย ขอฝากน้องๆด้วยนะคะ
ความรู้สึกนะคะที่ได้มาเป็นครอบครัวหอวังนนท์นะคะตั้งแต่ก้าวแรกที่ก้าวเข้ามา ในหอวังนนท์ของเรา มีความรู้สึกอบอุ่น ในน้ำใจ ของเพื่อนครูที่ มีมอบให้ เมื่อทำงานในถึงทุกวันนี้นะคะก็ยังมีความรู้สึกว่าเพื่อนครูของเราน่ารักนะคะไม่ว่าจะงานอะไรพวกเราสามารถที่จะ ร่วมแรงร่วมใจนะคะที่จะทำให้ประสบผลสำเร็จไปได้ หวังว่าในอนาคตนะคะขอให้ เพื่อนครู พี่น้องนะคะร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันทำงานลักษณะแบบนี้รักใคร่กลมเกลียวกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ และท้ายที่สุดนะคะ ในการทำงาน อาจจะถูกต้องแต่อาจจะไม่ถูกใจสำหรับคุณครูหลายๆคนนะคะเพราะฉะนั้นก็ครูแตนก็ขออภัยนะคะถ้าเกิดไม่ถูกอกถูกใจในบางเรื่องในบางกิริยา นะคะครูแตนก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องๆ และลูกศิษย์ทุกคนนะคะ เนี่ยคุณครูก็มาอยู่ที่นี่ ก็ประมาณ10 ปี จากไปแล้วแล้วก็กลับมาอีกเพราะรักค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันสุดท้ายที่จะอยู่ในโรงเรียนนะก้าวมาในฐานะที่ตัวเองเป็นคุณครูนะคะ จากนั้นไปก็เป็นข้าราชการเกษียณค่ะ ก็จะฝากเอาไว้ว่านี่คุณครูแต่งกลอนไว้นะคะ เป็นว่าฝากน้องๆและลูกศิษย์ละกัน และทุกคนที่มีส่วนร่วมนะคะ ขอบคุณท่านผอ.ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ได้ร่วมงานกันมาตลอด10 ปี งานสรรสร้างไป ได้ตามกำลังนะคะ สุดความสามารถแล้วก็จากไปค่ะ สำหรับวันนี้ มีของฝากนะคะ ฝากไว้ก่อนจากก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกนะคะ ฝากไว้ว่า ฝากไว้ก่อนจากน้องๆที่รัก นามนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี ด้วยความรักอะไรในน้องพี่ขอบคุณที่มอบไว้ให้ทุกสิ่ง ความเมตตาปราณีและจริงใจจริง อะไรยิ่งมากเกินจะประมาณ หอวังนนท์เราเคยอยู่อาศัยด้วยใจรัก งานเบาหนักไม่เคยท้อต่อประสาน ยากเพียงใดทุกคนมีจิตชื่นบาน อยู่กับงานรักลูกหลานดังดวงใจ ประภาวีต้องจากน้องและลูกศิษย์ หวังดวงจิตเด็กน้อยพลอยสดใส เราทุกคนสามัคคีมีน้ำใจ ขอจงสู้ต่อไปเพื่อชาติไทยเจริญเจริญนะคะ เราจะพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการด้วยรักและผูกพัน คุณครูประภาวีลิขิตจริตนะคะ ประพันธ์โดยกไก่กสุรวีค่ะ วันที่ 30 กันยายน 2564 นะคะ ขอบคุณนะคะ โชคดีนะคะ บ๊ายบาย
ในฐานะที่ครูอยู่โรงเรียนนี้มาครบ 25 ปีเต็มเลยนะคะ ย้ายมาโรงเรียนนี้นะคะก็คือวันที่ เดือนเมษายนนะคะ พ.ศ. 2539 นะคะนับแล้วก็ 25 ปีเต็มนะคะความรู้สึกที่อยู่โรงเรียนนี้มานะคะโรงเรียนได้มีการพัฒนาขึ้นมากมายนะคะโดยเฉพาะการพัฒนาด้านวัตถุนะคะยิ่งในปัจจุบันนะคะจะมีการพัฒนาด้านวัตถุมากมาย ครูในฐานะที่พูดถึงก็คือเป็นครูรุ่นเก่านะคะอยากฝากน้องๆให้พัฒนาศักยภาพของนักเรียนและให้พัฒนาเกี่ยวกับระเบียบวินัยให้มากยิ่งยิ่งขึ้นตามกับ สิ่งที่เราพัฒนาคือวัตถุด้วยอยากให้นักเรียนทุกคนมีระเบียบวินัยนะคะมากตามกับวัตถุที่มันเจริญ มากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็วันนี้นะครับเป็นความภาคภูมิใจนะครับ ที่ได้รับ ใช้ชีวิตราชการมา จนถึงเส้นชัยวัยเกษียณ นะครับก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหาร คณะครูทุกท่าน นะครับ ที่ ได้ดูแลช่วยเหลือ ในการ ที่อยู่ในโรงเรียนนี้นะครับเป็นอย่างดี โดยเฉพาะ น้องๆนะครับในสถานการณ์ โควิดนะครับ ก็ ในครั้งนี้ จะไม่ลืมพวกเราชาวหอวังนนท์นะครับถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับจะให้ครู ช่วยเหลือนะครับก็พร้อมที่จะเต็มใจเสมอ ก็ท้ายสุดนี้ ก็อยากจะฝาก ไว้เป็นข้อคิด สำหรับน้องๆนะครับ ว่ายศตำแหน่งอยู่กับเราชั่วคราว แต่สุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง จะเป็นความสุขที่แท้จริง ขอบคุณครับ
จำครั้งแรกได้ที่ย้ายเข้ามาอยู่ หอวังนนท์ครั้งแรกเมื่อเกือบ20 ปีมาแล้ว ย้ายเข้ามาอยู่ในรั้วน้ำตาลเหลือง ด้วยความตื่นเต้น ค่อนข้างจะสับสนนิดหน่อย แต่ทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ สิ่งหนึ่ง ที่เป็นการพัฒนาการเรียนการสอน นอกจากตัวเองแล้ว น่าจะเป็นเด็กๆที่มีความตั้งใจเรียนอย่างมาก ทำให้ต้องยิ่งขวนขวายหาความรู้ในการพัฒนาตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ หอวังนนท์ เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างจะใหญ่ มีนักเรียน 3,000 กว่าคน เพราะฉะนั้นจะได้เจอเด็กที่หลากหลายมากๆค่ะ มีทุกอย่างทุกประเภท นะคะ